อาชีพครูเป็นหนึ่งในอาชีพที่เสี่ยงต่อโรคเบาหวานชนิดที่สองได้ง่ายมากที่สุด แม้ไม่ได้มีความคิดแบบนี้ เพราะอะไร ตารางสอนไม่ว่างสักชั่วโมงไม่มีเวลากินข้าวให้ตรงมื้อข้าว อาชีพครูเป็นหนึ่งในอาชีพที่เสี่ยงต่อโรคเบาหวานชนิดที่สองได้ง่ายมากที่สุด แม้ไม่ได้มีความคิดแบบนี้ เพราะอะไร ตารางสอนไม่ว่างสักชั่วโมงไม่มีเวลากินข้าวให้ตรงมื้อข้าว ออกกำลังกายน้อย ยืนก็เยอะมากแต่ไม่ได้เคลื่อนไหวทั้งร่างกายอย่างจริงจัง ผลลัพธ์ คอร์ติโซลเพิ่ม ภาวะดื้ออินซูลินอย่างแรงน้ำตาลในเลือดขึ้นขึ้นลงลงอย่างต่อเนื่องโดยเงียบเสียง คุณไม่จำเป็นต้องทิ้งอาชีพงานสอนที่คุณรัก เพียงปรับเปลี่ยนสิ่งเล็กๆนี้ ติดกล่องข้าวที่มีค่า จี ไอ ต่ำเข้าสอนด้วย ไข่ต้มข้าวกล้องธัญพืชไม่ชุบน้ำตาล ดื่มน้ำเปล่าหรือชาขิงแทนชานม ยืดตัวยืดกล้ามเนื้อเพียง ห้า นาทีเวลาพักเบรก หายใจเข้าออกลึกๆ ยืดไหล่เดินออกกำลังกาย นอนให้ตรงเวลาอย่างน้อย สาม วันสัปดาห์เพื่อตับอ่อนได้ฟื้นฟู สอนเด็กที่เรียนเก่ง แต่อย่าลืมต้องดูแลตับอ่อนที่กำลังดิ้นรนเพื่อคุณทุกวันนะ คุณเป็นครู คุณกินข้าวตรงเวลาได้กี่มื้อ นอนให้ตรงเวลาอย่างน้อย สาม วันสัปดาห์เพื่อตับอ่อนได้ฟื้นฟู